สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมก็ตอนนี้พาลูกค้าครับผมมาร่วมรับชมการส่งมอบรถแม่ลูกพ่วงทั้ง2คันครับผมของพี่อำนาจนายเจริญนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็ตอนนี้กำลังจะส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับผมตอนนี้ ทำการต่ออุปกรณ์ครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ด้านหน้าโน้นนะครับผมกำลังทำให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นแม่ลูกพ่วงปกตินี่ลูกค้าบอกว่าพี่นาฏบอกว่า เอาไปวิ่งงานเกี่ยวกับ part รถยนต์ของอีซูซุที่เกตเวย์ฉะเชิงเทรานะครับผม ก็เดี๋ยวขับไปดูด้านหน้าจอดเรียงให้สวยงามก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ครับก็คันนี้ก็เป็นคันที่ลูกค้าตั้งใจเอารถไปวิ่งงานเกี่ยวกับ part รถยนต์ของอีซูซุนะครับ เป็นแม่ลูกพ่วงครับผมก็อยุธยาแล้วก็ชลบุรีฉะเชิงเทราอยู่ในจังหวัดโซน กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ เน้นโทนสีที่ตั้งใจทำก็เป็นโทนสีขาวสีแดงตามสีโฉลกที่ลูกค้าตั้งใจไว้นะผม ราวอันนี้ก็จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือจะทำเป็นราว3ชั้น มีความถี่นิดนึงนะครับผมลูกค้าบอกว่าการมอเตอร์ไซค์ไม่ให้หลุดเข้ามาใต้ท้องรถนะครับก็จะต่ำกว่าปกติแล้วก็เวลามองก็จะมองได้เต็มตา มันกว้างขึ้นนะครับผม สติกเกอร์ก็ติดให้เรียบร้อยแล้วรับจ้างไม่ช่วยจำทางของบริษัท นายเจริญเซอร์วิสนะครับอันนี้ก็ทำเรื่องของตัวล็อก แบตเตอรี่ให้มันต่ำลง กว่าเดิมนิดนึงขยับลงมาจะได้ service จะได้ดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังครับผมเดินมาข้างๆกันเลยนะครับสติกเกอร์อย่าลืมล็อกประตูครับผมแล้วก็บริเวณตรงเสาก็จะมีสติกเกอร์สะท้อนแสงสีแดงสีขาวให้มองเห็นได้ชัดเจน สติกเกอร์สีเหลืองด้านข้างสีเหลืองอำพันอันนี้ก็ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีให้มองระยะประมาณ150 เมตรกลางคืนเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอน ด้านหลังก็เดินระบบพ่วง นะผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มีเรื่องของตัว ระบบสายไฟต่างๆครับผมตัวลำโพงแล้วก็มาที่ตรงตัวลูกนะครับ ตัวแม่แดงขาวแดงตัวลูกก็เป็นขาวแดงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ เป็นรถที่เอาไปวิ่งงาน part รถยนต์ของอีซูซุก็จะแต่งไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขของอีซูซุโดยตรงนะครับผม ด้านหลังอันนี้เป็น3ชั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ ต่ำเหมือนกับตัวแม่อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างต่อนี้นะครับผมก็ เป็นรถบรรทุกแม่ลูกพ่วง FTR 240 แรงม้า ตอนนี้อย่างที่แจ้งไปว่ามีโปรขับฟรี 90 วันนะครับ คันที่เห็นอยู่ตรงนู้นหน้าอู่ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวชมให้ดูครับผม ตรงโน้นก็จะเป็นตัวของอีกคันหนึ่งที่กำลังแก้ไขงานอยู่ให้พร้อมเรียบร้อยก่อนนะครับผมก่อนที่จะเอาไป วิ่งงานที่อยุธยานะครับ ด้านท้ายก็จะมีการแรปลายครับผม แรปลายเล่นสีเป็นโทนสีขาว สีแดงครับผมแล้วก็เป็นแผ่นที่เป็นตัวสามเหลี่ยมสะท้อนแสงสีแดงอำพัน นะครับผมด้านข้างเป็นสีเหลืองด้านหลังเป็นสีแดงอำพันหรือเป็นสีเหลืองก็ได้นะครับขนส่งไม่ระบุขนาดนั้นนะครับแต่ขอให้เป็นโทนสองสีนี้เป็นหลักนะครับ ก็รีวิวนะครับผมส่วนอันนี้เป็นตัวเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวไฟ นะครับผมให้เอื้อกับพี่ๆนักขับเวลาที่ขับรถกลางคืนหรือว่าถอยจอดถอยอะไรอาศัยไฟ แนวเขตไฟเป็นหลักก็จะได้ทราบว่ามี ความคล่องตัวแล้วก็จอดได้ง่ายขึ้นเอื้อขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวของรถ FTR 240 แรงม้า 6 ล้อแม่ลูกพ่วงนะครับผมคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทไม่เกินนี้นะครับโดยประมาณนะก็ออก 4 คันก็โทษครับออก 2 คัน ก็แม่ลูกแม่ลูกครับผมเป็น 2 ชุดนะครับก็วางเงินประมาณ 400,000 บาทนะครับก็ลูกค้ามีรถอยู่แล้วครับผม ก็เอาไปต่อยอดบริหารธุรกิจอีกต่อหนึ่งนะครับ ก็ขอให้กิจการของลูกค้าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับผมก็ให้เหมือนชื่อของบริษัทลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องด้านหน้าจอขนาดใหญ่ครับผมที่ติดตั้งมาให้กับรถที่ออกจากอู่ BBC บ้านบึงบริคาให้นะครับก็จะเป็นกล้องที่อยู่บนฐานคอนโซลนี้นะครับ มีมิติให้มองด้านหน้าแล้วก็มองด้านหลังนะครับสามารถปรับได้ นะครับผมสามารถปรับได้หมดว่าเป็นโหมดฝั่งด้านหน้าหรือฝั่งด้านหลังอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นของที่อู่ให้มานะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาส่งมอบรถใหม่2คัน แม่ลูกพ่วงครับผมก็2คัน2ชุดนะครับอยู่ที่อู่ BBC บ้านบึงบริคานะครับ ก็ขอให้ลูกค้าที่ออกรถใหม่ไปทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถ แบบไหนนะครับผมก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทุกๆท่านฟันฝ่าวิกฤตในทุกๆช่วงทุกๆสภาวะเศรษฐกิจไปให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีโครงการอยากรถใหม่นะครับผมทักเข้ามาสอบถามหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเผื่อบางทีมีคลิปดีๆที่เอาขึ้นไปจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็ได้มาร่วมรับชมนะครับผมในอนาคตข้างหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เอ๊ะก็ออกหมดแล้วนี่
หนึ่งสอง ติดลูก